โยสวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการแคะหู วันนี้ก็เป็นช่วงใกล้จะเลือกตั้งกันแล้วนะทุกคน เลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบ รักประชาธิปไตยก็ต้องไปเลือกตั้ง ก็ทุกคนก็แล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่ อ่ะเราเริ่มกันใหม่เลย คลิปนี้ก็เราจะมาแคะหูเฮียอ้าเฮียอ้านี่ก็ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีขี้หูเดี๋ยวนี้มีขี้หูเยอะมากเลยอะ อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้ อ่ะแสงมาละแสงมาละโอเค ก็อ่าใช่ใช่มองเห็นละ เมื่อกี้มองไม่เห็นนะ แต่ในกล้องก็ยังพอชัดอยู่นะ อ้าวทำไมไม่ออกวะ อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช่ไหมช้าๆเอ้าทำไมมันงัดแล้วมันไม่ออกเนี่ย อ้าอะไรของมันเนี่ย เอ๊ะหรือว่ามันเป็นขี้หูแผ่นเนี่ย ไหนลองเสียบแล้วจะหมุนได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย เสียบไปซิเสียบเสียบได้ไหม เสียบแล้วอ่า ลองหมุนหมุนได้ไหม หมุนได้ไหมเจ็บนิดนึงนะเฮีย นิดนึงช้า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  พยายามหมุนแล้วก็ไม่ให้เหล็กมันงอไปโดนแก้วหูนะครับ เราจะหมุนมาตรงกลาง center ได้ไหมโอ๊ยเราจะโดนแก้วหูเจ็บเจ็บ อ่าหลุดไหมหลุดไหม อ้าว มันหลุดออกมาแต่มันไม่ได้หลุดอย่างที่ผมคิดอ่ะ มันหลุดแล้วมันอยู่ข้างในอ่ะ งานงอกซะแล้วต้องเอาครีมหนีบต่อ โอ้ยแย่แย่แย่ แย่แล้วฉันฉัน อ่าโชคดีครับ อ้ายหลุดออกมาได้ดูสิเห็นไหม ไปคีบตรงจุดนี้ที่มันขาดตอนนะเห็นไหมที่มันหลุดมา แล้วเนี่ยตรงปลายเนี่ยที่มันโดนแก้วหูอ่ะ อืมข้างในยังมีอีกไหมยังเหลืออีกนิดนึง อ่ะเฮียดู เยอะเยอะเยอะแยะเยอะแยะตะแปะไก่ เห็นไหมเห็นไหม เราก็จะพยายามไปเอาข้างใน ข้างในมีอีกไหมเนี่ย เหมือนจะมีอีกเล็กน้อยเล็กน้อย ก็เพื่อนๆช่วงนี้ก็ใกล้ โอกาสวันวาเลนไทน์แล้วด้วย วันวาเลนไทน์วันที่สิบสี่นะ แต่พอสิบห้าปุ๊บเป็นวันจ่าย สิบหกเป็นวันไหว้ สิบเจ็ดนี่ ตรุษจีน คิดถึงตรุษจีนทีไรก็คิดถึงป้าป้า พ่อผมนี่เป็นคน จีนนะ ส่วนผมนี่เป็นเหมือน <tsk> ผมไม่ได้ไหว้เจ้าไหว้อะไรเลยเลยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปร่วมกับชาวบ้านเขาไปร่วมกินร่วมดื่ม ก็ ตอนที่พ่ออยู่พ่อก็ไหว้นะทำตามประเพณี แต่พอพ่อตายไปพ่อก็ก่อนตายพ่อก็บอกว่า ของเขาไม่ต้องฝังอ่ะแล้วก็เอาไปเผาเลย ส่วนอาม้ากงที่เคยจะฝังเนี่ยเขาก็เอามาเป็นกระดูกไว้ แล้วก็เหมือนจะเช่ากันแล้วก็ไปฝังที่เมืองจีนบ้านเกิดกันโน่นน่ะ ซึ่งไปจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้อ่ะเงินนั่นหกเจ็ดแสนก็หายตั้ม ที่พูดเนี่ยเรื่องสี่สิบห้าสิบปีก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ย คนจีนเนี่ยจะเอ่อโน่นอะ กระดูกเนี่ยจะถูกเอาไปเก็บก่อนที่จะไปฝังเมืองจีนเนี่ยจะไปอยู่ที่นู่นวัดดอนวัดดอน ซึ่งอีวัดดอนก็เป็นชุมชนย่านคนจีนนะแต่ตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นจีนแต้จิ๋วอ่ะ ของผมนี่พ่อผมโคตรเง่าผมเป็นจีนแคะ จีนแคะกับแต้จิ๋วอ่ะ ก็ จะใช้คำว่าอะไรดีอะ ภาษาพูดไม่เหมือนกันนะสิ่งที่ไม่เหมือนกันอีกอันหนึ่งก็คือ แต้จิ๋วเนี่ยเขาจะกล้าใช้จ่ายแล้วก็ทำอะไรแบบ หน้าใหญ่ใจโตไม่ยอมเสียชื่อใช่ไหม แต่จีนแคะของพวกผมเนี่ยชื่อก็บอกอะว่าจีนแคะอะ กว่าจะได้ตังค์สักบาทเนี่ยก็ต้องแคะกันออกมาอยู่นั่นน่ะ ไม่กลัวเสียหน้าครับกลัวเสียเงินน่ะ <laughs> จีนแคะเนี่ย <laughs> ก็ ธรรมดาธรรมดาเงินไม่ถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปโดนแก้วหู อ่าออกมาแล้วครับนี่โล่งเลยไหมเฮีย นี่ไงนี่ไงที่มันติดเมื่อกี้แล้วทิ่มผิดอ่ะ อ่าสบายสบาย ตอนนี้ข้างในก็โล่งหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเกาๆมันเล็กน้อยดูว่าข้างในมันยังมีอะไรอยู่อีกไหม เอ๊ะทำไมมุมนี้ แสงไม่สว่างนะสว่างละ ใช่ไหม นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม เอ๊ะไฟก็ส่องไปแล้วมันไม่ไม่เข้าเนี่ย ก็เหลือเศษเล็กเศษน้อยไอ้ตัว ใหญ่ๆหนักๆที่มันไปติด อ๋อใช่ไหมเนี่ย ขุยๆอ้าวขุยๆก็ต้องเอาออกนะครับ ถึงจะเป็นขุยเล็กๆน้อยๆก็ต้องเอาออกออกให้หมด อืม เอ๊ะทำไมมันมีสองชิ้นสามชิ้นอย่างเงี้ย น่าจะตอนหมุนเนี่ยเรามันไม่ได้ต่อเนื่องอ่ะไม่ต่อเนื่องเป็นอันเดียวอ่ะ มันก็เลย สร้าง แรงกดดันและความลำบากเล็กน้อยให้ช่างนี้ อ่ะ ไฟก็เปิดนี่หว่า หลอดขาดว่าวะ แป๊บนะ อืม ว่าแต่เช้า อันนี้ดีละ โอ้ยตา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 ย ไปแก้ไขเรื่องหนึ่งก็มาเรื่องหนึ่งแฮะ อ่ะโอ้ยนอ เวรกรรมจำภาคอะ ตั้งแต่เช้าอะครับแล้วมัน แก้ปัญหาไม่ได้ตอนนี้แก้ได้ละ มีไฟมาอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับ คิดได้ยังไง เบ้าปลั๊กไฟมันหลวมอ่ะ มาทำการล้างหู น้ำยาล้างหูก็มีปักตะกร้าใน ติ๊กต็อก นะครับใช้ได้เลยนะครับเป็นเรื่องดี กระดาษเทชชู่ก็ดีนะจะบอกให้กระดาษเทชชู่เนี่ยคือทุกวันนี้ใช้อยู่ที่ร้านนี่แหละ ใช้ไว้โกนหนวด ใช้ไว้เอ่อ ในห้องน้ำใช้เช็ดปากใช้เช็ดโต๊ะใช้เศษอาหาร แล้วก็รวมใช้วางที่ตอนแคะหูนี่อีกโอ้ย สารพัดประโยชน์เลยกระดาษดีมากจะบอกให้ขอบอกขอบอก ขอบอกเลยว่าดีมาก ใช่ไหมใช่ไหมโอเคโอเคโอเค มามามา ฉันจะทำอะไรที่นี่ นี่นี่นี่มา อ๋อ มันมีอยู่เมมหนึ่งนะ มีคนอ่ะมาแบบ ผมฟังแล้ว happy มากเลย เขาบอกว่า โอ้ยนี่ผมอายุตั้งห้าสิบแปดแล้ว ขอให้อยู่ทำคลิปพวกเนี้ย ไปจนถึงนู้นนะอีกหมื่นปีว่ะ โอ้โห ผมนี่ดีใจ ดีใจ ถ้าผมอายุยืนได้เป็นหมื่นหมื่นปีนี่ผมจะ happy มากเลยนะจะบอกให้ ไม่ใช่ happy ธรรมดานะ เพราะความใฝ่ฝันของผมจริงๆเนี่ยก็คือมีชีวิตที่เป็นอมตะ อืม เพราะตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเรา เราจะหาความสุขได้ยังไงใช่ไหม ตอนนี้ก็ รู้ว่าหาความสุขไปต่อวันต่อวันเนี่ยได้ยังไงอ่ะ สิ่งที่ต้องการหาตอนนี้ก็คือ สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว เพราะถ้าว่าสุขภาพเราแข็งแรงนี่นะ แล้วก็อายุยืนยาวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันอวดได้อะ อวดได้อะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวอะ แม่ มันเหมือนอีกคำหนึ่งที่สุขภาพดีมีงานทำ และงานที่ทำต้องเป็นงานที่เรารักเราชอบเลยนะ และรับรองได้ท่านก็จะมีแต่ความสุขอะ เราไม่ใช่ว่าจำใจจะต้องทำงานแล้วเราทำด้วยความรัก เราทำด้วยความสุขอะ มันไม่เกิดอาการพะวงหรือความเครียดใดๆอย่างเงี้ยดีสุดเลยจะบอกให้ และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็มันมีจริงๆมีหลายๆคอมเมนต์นะ เราจะเอาคอมเมนต์ที่สำคัญสำคัญมาเล่า เอ๊ะ เล่าหรือว่าคุยลับหลังเนี่ย ถ้าคุยลับหลังไม่เรียกนินทาใช่ไหม <laughs> เอ๊ะ หรือว่าเรียกนะ ก็ใครดูคลิปนะ ช่วยเมน ช่วยกดไลค์ และช่วยกดติดตามในช่อง ติ๊กต็อก ด้วยนะ อยากจะหมื่นถึงหมื่นซับเร็วๆอ่ะ เผื่อจะมีคนมาให้รีวิวนั่นรีวิวนี่มั่งอ่ะ ทุกวันนี้ไม่มีได้รีวิวเลย วันนั้นก็ลองถ่ายอะไรนะ ไลฟ์สดไปตอนเล่นว่าวอ่ะ โอ้ยดีใจมากนะ วันนั้นเล่นว่าวมีคนเข้ามาดูสี่ร้อยได้มั้ง ตกใจเหมือนกันนะ นึกว่าจะดูแค่สิบยี่สิบ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไอ้นั่น บังเอิญมือมันเต็กไปโดน แล้วก็อยากรู้ว่ามันทำยังไง แล้วก็ทำครั้งแรก หลังจากนี้ก็คงคิดว่ามัน มันยุ่งยากอะ ทำยุ่งยากมากเลย ก็เลยไม่คิดจะทำ เคยคิดเหมือนกันนะว่าจะไลฟ์สดตอนแคะหูแล้วปัญหามันก็คือพอเราไลฟ์ไปแล้วมันไม่มีอีนั่นไง เขาเรียกอะไรอะ มันไม่มีบันทึกไง ก็เลยอุ๊ยตายแล้ว ถ้ามันบันทึกไม่ได้ไลฟ์สดไปเนี่ยมันแบบยุ่งยากมากเลย เราก็นึกว่ามันจะเหมือนอีค่ายอื่นเขาอะเนาะ ค่ายหัวแดง ค่ายหัวฟ้า ค่ายหัวเขียวอะไรก็ไม่รู้ไหม ทำไมต้องเรียกหัวแดงหัวฟ้าหัวเขียวด้วยก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันงงมาก อ่ะ ข้างนี้ไม่มีอะไรละ น่าจะสะอาด สงบ สว่าง สะอาด สงบ โอ้โห นี่เลยครับ นี่คือคุณสมบัติคนที่จะมีความสุขนะครับ ใจสะอาด จิตใจสงบ โอ้โห ร่างกายเบิกบาน เขาบอกว่าความสุขที่แท้จริง อยู่ที่จิตใจของเรา สุขภาพดีก็จะมีความสุข ความสุขก็ต้องมีสุขภาพดีด้วย แต่ถ้าท่านมีเงินมีทองด้วยก็ยิ่งดีไปใหญ่ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือมีชีวิตยืนยาว ป่ะป่ะ ไปกันละ ขอทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อายุยืนยาวกันทั้งครอบครัวเลย ไปละ ไปละ อย่าลืมนะกระดาษ กระดาษ อย่าลืมใช้กระดาษด้วยนะ <laughs> โอ้ เล่นเองขำเองด้วยอ่ะ